ฮัลโหล อันนี้ของใคร ของเอง
meedee คุยกับใครครับ
ฮัลโหล ป๊าป๊า
อ๋อคุยกับป๊าป๊า
เขาคุยกับป๊าป๊าอยู่
คุยกับป๊าป๊าอยู่ป๊าป๊าอยู่ไหน
อยู่ออสเตรเลีย
อยู่ออสเตรเลีย meedee จะไปหาป๊าป๊าเหรอครับ
ป๊าป๊า
ไปไหม
ไป
ไป
ครับไปครับโอเค
โอเค <laughs> โอเค วางละ เสร็จละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวจุ๊บ
เฮ้ย คุยกับป๊าป๊าด้วย
จะดูจะดูดี
โอ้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 โห กระโดดตัวลอยเลย
กระโดดตัวลอยมันก็ตาย
เหรอ
ฮัล
โอ้ คุยกับป๊าป๊าอีกแล้วเหรอ
ฮัลโหล ฮัลโหล ทำไงดี
ทำอะไรลูก
โทรคุยโทรศัพท์
ทำอะไรดี ทำอะไร ไหนโทรหานายกหน่อยสิ
ไม่โทร โอเคเดี๋ยว
<laughs> ไหนคุยกับนายกว่าอะไร
ฮัลโหล ป๊าป๊า
ป๊าป๊าทำอะไรครับ
ไป มา กินไอศครีม
กินไอศกรีม อ๋อ ป๊าป๊ากินไอศกรีม ไอศกรีมรสอะไรครับ
เอาติน
รสตินอะไร
ไอติม
<laughs> ไอติมรสอะไรครับ
เออโอเค
รสโอเค
โอเค หนูลูกวิดีโอโทรศัพท์
หนูรู้มีดีโทรศัพท์ บอกว่าโทรหานายกไง
ไม่โทร
ไม่โทรเหรอ
โทรหามันเยอะ
ฮะ นายกชื่ออะไรบอกฮัลโหล ขอคุยกับนายกครับ
เดี๋ยวนายกมา
เออ เดี๋ยวนายกมา โทรเรียกนายกมาเหรอลูก
ป๊าป๊าครับ ป๊าป๊าป๊าครับ ป๊าป๊าป๊าครับครับ ป๊าป๊าครับไม่มีเน่า มาทางนู้นครับ โอเค พร้อมแล้ว เมเม